ง เมื่อเขามาทวง ก็เจ็บปวดหนักหนา เป็นแค่ที่สอง แอบช้ำตลอดมา ไม่อยากให้เขาตราหน้าว่าแย่งใคร <laughs> บัวว่าไง พี่แหม่มดูให้บัวแล้ว บัวเป็นคนไม่เจ้าชู้ ว่าคนรักเดียวใจเดียวจ้าพี่สุจ๋า โอ๊ย มันกลับกัน พี่แหม่ม ไปเอาวันเดือนปีเกิดน้องบัวมาเป็นวันเดือนปีเกิดหนูหรือเปล่าพี่แหม่มคะ มันกลับกันเลยนะ กลับตาลปัตรนะพี่แหม่มน่ะนะ เออ พี่แหม่มจำวันเกิดผิดนั่นน่ะนะ สลับวันเกิดกันน่ะนะ แน่ๆ เลยพี่แหม่ม วันศุกร์คนรักเยอะเด้อ ว่าซั่นว่า นี่ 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 สารภี ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไป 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 เดี๋ยวพาลงละ พี่แหม่มก็จะได้ไปนอน ดึกแล้วพี่แหม่ม พรุ่งนี้พี่แหม่มต้องตื่นแต่เช้าไหม ไปกรีดยาง หรือว่าไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ คุณสารภีเนาะค่ะเนาะ คุณสารภีดีงาม พระวิไลบุญผล นมัสการจ้าพระอาจารย์แม่นบ่ พูดถูกไหมพี่แหม่ม หนูพูดถูกไหม พี่แหม่มโทษทีนะ หนูเป็นคนพูดกับพระกับเจ้าไม่ค่อยเป็นไหม นมัสการด้วยค่ะพระอาจารย์คะ ทำใจนะ ถ้าได้แฟนอายุน้อยกว่าอีก ไม่นาน ออกไปข้างนอก เดี๋ยวก็เจอ เขาจะมาถามเราเอง อะ <laughs> พระอาจารย์เอาลูกกุญแจบ่คะพระอาจารย์คะ แต่หนูให้เลยเด้อค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์หนูให้เลยเด้อค่ะพระอาจารย์ แต่ถ้าพระอาจารย์บ่เอาก็บอกหนูได้เด้อค่ะ ให้เอาออก หนูสิเอาออกให้เด้อค่ะเด้อ พระอาจารย์ฟังอยู่โดนแล้วยังนี่คะพระอาจารย์ จะได้แฟนเด็กเหรอพระอาจารย์ ใช่เหรอ ว่ามาแอบฟังหนูเว้าซื่อๆ บอกดอกอาจารย์ พระอาจารย์ ว่าหนูอยากกินเด็ก แม่นบ่ คือเอา <laughs> ก็เลยมาบอกว่าเราอันสิได้อันเด็กว่าซั่นว่า เอ้ย อันนี้เว้าถืกใจพระอาจารย์ อุ้ย พระอาจารย์เว้าถืกใจ มีอยู่ 100 สิให้ 10 เลยเนี่ยอาจารย์นะ เอา <laughs> ขอให้โยมแม่มีความสุขทุกวินาที สาธุพระอาจารย์ สาธุ สาธุ ตะวันแย่งก้นตื่นค่ะ แม่นหยังน้อตะวัน ตะวันแย่งก้นตื่น ตื่นค่ะ ว่าซั่น ฮะ อ๋อ ตะวันแย่งก้นจั่งสิตื่น <laughs> มันสำบายแท้น้อ เศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีครับ จากไอ้กระท่อม พี่กระท่อมเจ้าหัวเราะอีหยังมา